สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ไปทำกิจกรรมกับบริษัท แต่ว่าที่พักเนี่ยครับ ได้นอนที่โรงแรมชื่อว่า Go Hotel นะครับเป็นโรงแรมในเครือของเซ็นทรัลนะครับเพิ่งเปิดใหม่เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมนี้เองนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับบรรยากาศเป็นยังไง
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงแรม Go Hotel ศรีราชานะครับ โรงแรมนี้เนี่ยสไตล์ตกแต่งแบบมินิมอลเลย แล้วก็ตรงนู้นนะครับจะเป็นเซ็นทรัล ศรีราชาอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ป้าย นี่นะครับโอ เดี๋ยวไปข้างในกัน เวลาเรามาโรงแรมเนี่ยครับอย่างแรกเลยนะหรือว่าไม่ใช่อย่างแรกหรอกเข้าน้ำก่อน มาดูห้องน้ำเขา ดีไหม นี่ห้องน้ำชายนะครับห้องน้ำชาย เข้ามาปุ๊บ ตกแต่งแบบมินิมอลเลยมินิมอลเลยกระเบื้องเนี่ยดูสิสีชมออกชมพูนะชมพูแหกไข่เนาะ นะเข้ามาข้างใน นะครับ ตรงนี้ โรงแรมส่วนมากเขาจะใช้เป็นชักโครกที่มีเนี่ยครับที่มีปุ่มอัตโนมัตินะครับสะดวกสบาย นะครับ โอเค ตามมาเลยครับ นี่กระจกครับ อันนี้จะเป็นโซนขนมนะโซนขนมมีมาม่ามี น้ำร้อนให้นะครับมีไมโครเวฟนะครับ ที่โรงแรมเนี่ยครับที่พักเนี่ยเขามีตัว น้ำแข็งเนาะมีน้ำแข็งให้ฟรีนะครับไม่อั้น ถ้าใครเดินทางก็มีแก้วพวกนี้แก้วพวกแก้วเก็บความเย็นเนี่ยครับ เอามาก็ เอาไหมเอามา ตรงนี้ก็มีพวกอาหารแช่แข็ง นะครับมีอาหารแช่แข็งมีอะไรอ่ะ นี่เลยมีไอติมด้วยนะไอติม โอเค ตรงนี้ก็เป็นโซนเครื่องดื่มนะโซนเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์แต่ว่าก็จำหน่ายเป็นเวลานะไม่ได้จำหน่าย ตลอดเวลานะครับตรงนี้ น้ำเย็นครับตรงนี้เป็นเล้าจุดนั่ง ดูบรรยากาศแบบมินิมอล โอเคครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนที่ทางโรงแรมนะครับ จัดพื้นที่เอาไว้ให้กับแขกนะครับ หรือลูกค้าที่มาพักอาศัยนะครับ มานั่ง พักนั่งดื่มอะไรกันได้ครับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นถ้าห้องพักที่อยู่ลองแพนขึ้นไปข้างบน ห้องพักที่อยู่ด้านบนตรงเนี้ย ถ้าเกิดพักฝั่งนี้นะครับ จะมองเห็นเนี่ย เป็นวิวทะเลถูกต้องไหม ลูกค้าก็นั่งดูมวยนะครับ enjoy ครับกับ ONE นะครับแชมเปี้ยนชิพ Go Hotel ครับ โอ้นี่คือ Go Hotel นะครับ ที่พักของเราในคืนนี้นะครับนี่ ติดกับ ห้าง เซ็นทรัลศรีราชา นี่เป็นวิวข้างนอก โรงแรม แต่งสไตล์แบบมินิมอลครับ ห้องน้ำเป็นยังไง ห้องน้ำนี่มินิมอลมากเลย มีที่เป่าผมให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ใครผ่านมาแถวนี้มาเที่ยวศรีราชาหรือว่าจะนั่งเรือไปที่เกาะลอยใช่ไหมเอ้ยขับรถไปที่จอดรถที่เกาะลอยนะครับ แล้วก็นั่งเรือเนี่ยข้ามไปเกาะสีชัง แต่ถ้าใครไม่นอนที่เกาะสีชังเนี่ย นั่งเรือกลับมารอบ6 โมงเนี่ยรอบสุดท้ายเนี่ยกลับมาเนี่ยมาพักที่นี่ได้ พักที่นี่เข้ามาจองที่นี่เลย แล้วก็เดินเข้าห้างได้เลยใกล้ๆครับ ไม่ห่างจากเกาะลอยเลยครับ สบายๆนะครับ โอเคครับวันนี้ แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย